แกะของขวัญเท่าไหร่อ่ะ เสียหายไม่อยู่
แกะของขวัญอะไร
เนี่ยกล่องเนี้ย
หมื่นหนึ่งอะดิจะแกะปะล่ะ
ไปดี ข้างหลังนู้นไหมล่ะน่ะ
ตรงไหนอะ
นู่นน่ะ น่ะ
ตรงไหนอะบ๊อบว่าตรงไหนอะ
ไม่รู้อ่ะที่ร่มๆหรอ ใต้ต้นไม้ไหมล่ะ
ไปเปิดในกรงหมีแพนด้าไหมอะ
มันกระจกใสอะดิเดี๋ยวคนอื่นเห็น
กันอายได้น้องได้เป็นแฟนน้อง อายสิดูแลน้องรับรองบ่ไปใส เคยตัวเคยสัวเคยหลายใจเกิดสิหยุดไว้มองนี้
มีที่อื่นไหมอ่ะ ที่ไม่ใช่กรงหมีแพนด้า มีปะ
หรือว่าจะเปิดในที่นอน
ก็ดีนะ
จะดีเหรอคนมานอนเยอะนะ
อ๋อไม่ได้ต้องตรงที่สาธารณะไม่ได้
แล้วบ๊อบจะไปเปิดไหนอะ
อืม ที่แบบ private private อะ